ข้างล่างอ่ะมีรถ
มันไงมันอยู่ตีละ
อยู่บ้านอยู่บ้าน มามามานี่ไปรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไปที่รัว
จะไปใช่ไหม
เดี๋ยวยับไป
ไม่ค่อยมันจะดีแล้ว ขีดเดียว โอ้โห เหลือขีดเดียว
ไม่มี
โอ้โหตกรถไอ้เลือดเหลือที่เลือดที่เหลือน้อยด้วยเมื่อกี้ตอนโดนไอ้ตัวต้นไม้ยิง เอาเลยเอาเลยจะดูทุกคนเล่นแล้วตอนเนี้ย ดูซิดูซิ
แขกไอ้ดับ
ในบ้าน
ใส่ระวังนะจ่อย
อย่าลงนะพี่ชาย อยู่บนหลังคา
ใช่อยู่บนหลังคา
หลังคา
ระวังนะมันเห็นนะ
บ้านสีส้มนี่เหรอ
อืม
โอ้ย
ยิงโดน ร่วง นี่ไงตรงต้นไม้ จ่อยยิงตรงตรงรั้วบ้านอะจ่อยต้องยิงตัวที่ตรงรั้วมันจะไปช่วยเพื่อนละนี่ไง ไปทางขวาแล้วยิงได้ไหมไม่ได้ยิงไปสูง
แกเอาไอ้ดับใช่ไหม
ระวังมันเห็น
เอาขึ้นมาแล้ว
ไม่เหลือเหลือสองตัว ตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตัวเดียว
ไม่น่าเลย
นี่ไงตอนเอออุ้ย อีกนิดนึงมันจะเออเออ
เป็นแรกใช่ไหม
ตัวเดียวตัวเดียว ใส่
ได้อยู่แขกก็ด้วย
ใส่ใจเย็น
แขก พี่ชายยิงเลย
ยิงให้โดนยิงให้โดนยิงให้โดน <laughs> จ่อยยิงให้โดนจะโดนแล้ว เอาให้โดน อย่าให้เสียชื่อนะเหลือตัวเดียวน่ะ ต้องไปหามัน นี่ไงเนี่ยเอาเลยเอาเลย โอ้ยเมื่อกี้มันหืมเมื่อกี้มันยังไม่มีไอ ไอไอวอเอาเลยเอาเลย หืม
เชีย
เอ้ย โอ้ยนั่นมันหมดแล้ว
แม่วัดมันเลย อันนี้มีเกาะนะ สามอัน
มันไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ว่า
ไป
ไปก็นี่ไงนี่ไงวิ่งออกมา
วงวางเลย
มันแข็งเว้ยแต่ว่าวงอาจจะนี่ก็ได้นะ
ใช่
อ่ารอไว้แข็งรอไว้ รอไว้ เออเฮ้ย
เอา
อืม
เอามาอีกตัวหนึ่งเนี่ย
เออมันล้มไปตัวนึงแล้วนะ เออมันเหลือสองตัว
เอาวิ่งออกมาแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
แขกยิงแล้วไม่ต้องช่วยแขกอย่างเงี้ย
แขกต้องยิง
วิ่งออกมาแล้ว
เหลือตัวเดียวแขกหนึ่งต่อหนึ่ง
ข้าบออน
แขกต้องยิงแล้วแหละ